สวัสดีครับ FC ครับ อยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าแหละครับผม บ่าวหมูลำนำอีสานครับ สาวหน่อยลำนำอีสาน FC มื้อนี้หาเห็ดครับ ดอกแรก แหกหมาน เอิ้นเห็ดปวกตาบ FC โอ้ย แต่ว่าเห็ดปวกตาบเฒ่าครับผม รู้สึกว่าสิเฒ่าแล้ว ถืกฝนนะ FC ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ บ่ให้เสียเวลาครับ เอาเลย เพราะว่าทางสาวหน่อยย่างมาทางพุ้นพ้ออีกดอกหนึ่งแหละครับ ผมจะเอาดอกนี้ซะก่อน สิเก็บเองครับ เบิ่งขาเขา เบิ่งสภาพดีบ่ นี่ FC โอ้ย เสียดายเด้เนาะ มาพ้อตอนเฒ่า คันดอกตูมๆ อยู่นี่สุดยอดเด้ FC นี่ อู้ เบิดคำสิว่า สิมุ่นอยู่ดอกเบิ่งทรงนี่ เอา เก็บไปเป็นขวัญกะตา FC เดี๋ยวไปต่อกันอีกดอกหนึ่งครับ สาวหน่อยก็พ้อไว้ครับ เดี๋ยวติดตามครับ นี่ครับ ดอกที่สองครับ เป็นดอกจูม FC ดอกจูม กำลังพ้นจากดินครับ นี่แหละ เขาเอิ้นซุปเปอร์มาร์เก็ต อาหารตามธรรมชาติ FC ก็สิประมาณนี้แหละครับ มันจั่งใดล่ะ ดอกงามก็งามอีหลีล่ะ ดอกนี้ก็คือว่าบ่ว่าแต่คนสิหาครับ กิ้งกือแมงก็หากินคือกันครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เอาเลยครับ สาวหน่อยมื้อนี้บ่เก็บเลยครับ เป็นหนุ่มหมูเก็บผู้เดียว เก็บเอาโลดละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ FC เด้อ ติดตามให้นำแน่ครับผม สำหรับไอ้ช่องลำนำอีสานครับ FC โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ ถึงสิดอกน้อยแต่ว่าขาเขาครับ นี่ เข้าท่า เข้าท่า นี่ละ มันพิเศษตรงนี้แหละครับ สำหรับเก็บเห็ดปวก เห็ดโคน นี่ อันนี้เอิ้นเห็ดปวกตาบ FC ฝากติดตามต่อครับผม ลางคาพ้ออีกครับ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกครับ มันหมานครับมื้อนี้ สองดอกแล้ว มันหมานอีกแล้ว FC อันนี้ก็ดอกกำลังดีครับ บ่แก่ครับ สามดอกแล้วหม่องนี้ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เห็ดปวกตาบ FC โอ้ ขานี่แหม ประทับใจบ่ FC ขาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม ไปใส่ละสาวหน่อย ย่างเลาะย่างหากันครับ เอา บ่เป็นหยัง หนุ่มหมูก็สิเก็บเอาผู้เดียวนี่ละ ทีมงานย่างไปไกลโพดครับ โอ้ย ดังกดละ บ่แม่นขาขาดอะติ FC ขายาวบ่ ขาใหญ่จังซี่ อีหลีว่ะ ดังกอดยังว่ะ นี่ครับ เห็ดปวกตาบครับ FC งามๆ ครับ ดอกที่สาม นี่ ลำนำอีสาน FC เอ้ย ติดตามไว้ครับผม ติดตามไว้ สิมีคลิปให้ FC ได้เบิ่งเรื่อยๆ แล้วครับ เดี๋ยวคันพ้ออีกผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ติดตามต่อครับ กะพอดี FC ย่างมาเรื่อยๆ ครับ มาเจอดอกที่สี่แล้วครับผม โอ้ ป่านี่เข้าท่า เข้าท่า เป็นเห็ดปวกตาบครับ พอดีแฟนเขาก็ทักอยู่ว่า ฮอยเขาเอาเห็ดปวก ไอ้เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกแดงครับ FC เห็ดปวกไฟนะ อ่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเอาเลย นี่คือดอกที่สี่แล้วนะครับ เห็ดปวกตาบนะครับผม ของมื้อนี้ กะบ่ทันแก่ครับ กะดูดีครับนี่ หนุ่มๆ อยู่ แต่ว่าป่านี่ก็คือว่า กิ้งกือครับ หากิน ฮอยเขากัด ฮอยเขาแหว่งไปแล้ว เดี๋ยวไปใส่กะต่ากับสาวหน่อยกันนะครับ โอ้ สาวน้อย โอ้ คันได้หาเห็ดเป็นจังซี่ล่ะ FC ต้องได้เอิ้นหากันครับ เพราะว่าเขาสิบ่ได้ย่างใกล้กันปานใด ย่างห่างกันอยู่จัก 30-40 เมตร โอ้ย อยู่เป็นแปนเลยว่ะ เกือบแม่นถืกเขาเอา นี่ FC สี่ดอก ใส่ เบิ่งผลงานฮอยเขาขุด ว่าเห็นฮอยเขาเอาเห็ดปวกฟาน เห็ดปวกไฟครับ มันเกิด โอ้ นี่แหละ FC ฮอยเขาขุดเอาครับ คันเกิดมันสิเกิดอยู่กับจอมปลวกจังซี่แหละ FC นี่ โอ้ มันเกิดอีหลี เอา ดีใจกับเขาผู้เขามาพ้อ โอ้ เดี๋ยวติดตามต่อ FC คันหมานสิถ่ายให้เบิ่งต่อเนื่องครับผม มันหมานอีกแล้ว FC ก็ต่อเนื่องครับผม แต่ว่าเปลี่ยนป่าครับ ขับรถขึ้นมาหม่องใหม่ ดอกแรกครับ สำหรับป่านี่ ก็คือเห็ดเข้าไคครับผม ขออนุญาตกันถ่ายรูปจักหน่อยก่อนครับ ถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวให้สาวหน่อยครับ สาวหน่อยลำนำอีสานเก็บครับ นี่ครับ เห็ดเข้าไคดอกใหญ่ๆ งามๆ FC โชว์ดิ ยืนโชว์หน่อย ถ่ายรูปให้ ถือสวย มันดอกแรกครับ ดอกใหญ่นำ เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อย นี่ครับ งามๆ เลย FC โอเค เดี๋ยวคันหมานอีกผมก็สิถ่ายให้ FC ได้เบิ่งอีกครับ เดี๋ยวติดตามต่อ FC หมานๆ อีกแล้ว FC สาวหน่อยครับ บอกว่าเจอของดีเขาให้ ใส่ละ โอ้ เห็ดเข้าไค FC ดอกที่สองของป่านี่ครับ นี่ เห็ดเข้าไค เห็ดหอม เห็ดเผิ้งมีอีกบ่ เก็บเลยครับผม เดี๋ยวผมเก็บแล้วครับ เก็บเรียบร้อย มีอีกบ่ มักออกเป็นคู่นะ เห็ดเข้าไค โอ้ อันนี้เห็ดเผิ้งครับ เอา เห็ดเผิ้งหวาน เก็บ เก็บ เห็ดเผิ้งหวานครับ FC ให้สาวหน่อยเขาเก็บ โอเค เอา เดี๋ยวเลาะกันต่อครับผม คันหมานเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกครับ โอเคครับผม หลังจากย่างมาไกลแสนไกลครับผม เมื่อยมากๆ เลยสำหรับป่าใหม่ สาวหน่อยครับว่า เจอแล้วว่าซั่น ใส่ล่ะทีมงาน โอ้โห ทำไมเหลือดอกเดียวข้อล่อ เห็ดปวกฟานครับ FC คือมีดอกเดียวอ่ะ ฮอยเขาขุดแล้วนี่ ฮอยดินมันทับๆ ลงอยู่นี่ โอ้ หลงเหลือ มาแม่เจ้ มาเก็บแม่ เดี๋ยวให้สาวหน่อยเก็บครับ เขาพ้อครับดอกนี่ เห็ดปวกฟานครับ หลังจากย่างมาไกล ผมก็พยายามหาคลิปแบบนี้ล่ะให้ FC เบิ่ง คือว่าอยากถ่ายมันได้ครบชนิดนะ FC อ่ะ ใส่เสียมครับ ขาสิยาวบ่ มาลุ้นกัน FC
โอ้ย ขา
เป็นไง
ขาหักไหม
โอ้ เสียของ ขาขาด โอ้ย สมหายากหาซ่าครับ นี่แหละ ราชาเห็ด จะติดตามกันต่อ FC ว่าสิพ้ออีกบ่ โอ้ มื้อนี้ย่างไกลมากๆ เลยนะครับ ผมมาป่าใหม่จนทะลุถึงไกลเลยนะครับ ย่างกันเป็นหัวกิโลกว่าๆ แล้วนะครับ ตอนนี้
มันออก มันงาม มันสมบูรณ์
เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนครับผม คันมีจะได้ถ่ายให้ FC เดี๋ยวเบิ่งครับ ก็โอเคครับผม สมควรแก่เวลาครับ หาเห็ดก็ได้ ก็สิได้มาสรุปคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันเนาะ นี่แหละครับ เราหรือว่าป่าสงวนดงนะครับ หาอยู่หากิน ซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติครับ FC มีหลากหลายเห็ด เห็ดปวก เห็ดเข้าไคครับ ป่านี่ หลากหลายเห็ดเลย ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ประสบผลสำเร็จครับ กับมื้อวานนี่ก็ไปใส่กุ้งอยู่สระอยู่นากับน้องผู้ก็ได้เห็ดเผิ้งขมไปแล้วครับผม อันนั้นก็แม่เฒ่าเพิ่นก็ต้มไว้เรียบร้อย แช่ตู้เย็นไว้ถ้าแกงมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นอาหาร เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กันครับ ล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ถ้าปิ้งแล้วก็ป่นครับ แซ่บๆ สำหรับเห็ดปวกตาบบางส่วน แล้วก็มีเห็ดเข้าไคเป็นยาจักหน่อย เพิ่มความหอมให้ป่นเห็ดเฮาครับ มา มา สาวหน่อยออกมา สรุปผลให้ FC เพิ่นเบิ่งเบิ่งนี่ คลิปมันสิฮอด 10 นาทีพอดีแล้วนี่ นี่ขากลับครับผม ย่างสิมารถแล้วนั่น รถจอดอยู่พุ้น ทางเข้า ใส่ เอามาเบิ่ง พอแกงหรือพอป่น ก็สำหรับเห็ดปวกฟานมื้อนั้นที่เก็บไปครับ ก็เอาไว้ในตู้เย็น FC รอหมู่มัน นี่ครับผม ก็โอเคอยู่ครับผลงาน อันนี้ผมบ่มั่นใจว่ามันเห็ดเบี้ยหรือเห็ดหยังก็เลยเก็บมาครับ นี่เห็ดขี้เถ้าหรือจั่งใดบุนี่ ดอกงามๆ ครับนี่ แข็งพร้อมเป็นตากินขนาด เดี๋ยวไปให้คนเฒ่าเพิ่นเบิ่งครับว่ามันเห็ดขี้เถ้าบ่ โอเคครับ สำหรับช่องลำนำอีสานช่วงเก็บเห็ดครับ สาวหน่อยครับ บ่าวหมูครับ ก็ฝาก FC แฟนคลับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ